อาถรรพ์ว่านผีโพง สายฝนที่เทกระหน่ำลงมาตั้งแต่เมื่อเช้า และลากยาวไปจนกระทั่งเกือบเย็น ทั่วท้องทุ่งบัดนี้เจิ่งนองไปด้วยน้ำ พอตะวันตกดิน ชาวบ้านที่เป็นผู้ชายหลายคน ต่างก็พากันสะพายข้องและฉมวกแทงปลาเดินออกทุ่งไป เพื่อจับกบจับปลา ที่พากันออกมาเล่นน้ำฝน ทิดอ่ำกับทิดแช่ม สองสหายเองก็เช่นกัน เขาสองคนกำลังเดินลัดเลาะไปตามชายทุ่งส่องหากบหาปลา เดินมาเกือบชั่วโมงแล้วเพิ่งจับกบได้แค่ตัวเดียวเอง วันนี้เป็นวันอะไรกันวะหากินไม่ได้เลย ทิดอ่ำบ่นพึมพำอย่างหัวเสีย นั่นสิไอ้อ่ำ ทุกวันออกมาทีไรไม่เคยพลาด ทิดแช่มเอ่ยเสริม แต่ทว่าในระหว่างนั้นที่เดินไป ทิดอ่ำก็หยุดชะงัก ส่องไฟจ่อลงไปที่พื้นดิน อะไรของเองไว้อ่ำ รีบเดินต่อไปกันเถอะ ทิดแช่มว่า เองดูนั่นสิไอ้แช่ม ทิดอ่ำบอกพลางก็ชี้มือไปทางที่ไฟของตนส่องไป ทิดแช่มมองไปตามจุดที่ผู้เพื่อนซีบอก ภาพที่เห็นนั้นก็ถึงกับเกิดความฉงนขึ้นมา เพราะตรงนั้น มันคือกองซากของกบซากปลา ที่ถูกทิ้งกองกันไว้หลายสิบตัว นั่นมันทำให้สองสหายต่างก็เกิดความสงสัย ใครกันวะมาทำแบบเนี้ย กบเขียดและก็ปลาช่วงเนี้ยยิ่งหายากอยู่ด้วย ทิดอ่ำว่าพลางก็เดินเข้าไปดูกองซากสัตว์เหล่านั้น เมื่อเข้าไปถึงต่างก็ยิ่งฉงนกันเข้าไปอีก จากที่หยิบซากพวกนั้นขึ้นมาตรวจดูก็พบว่า กบแต่ละตัวที่ตายนั้น เหมือนจะถูกดูดกินของเหลวภายในจนหมด เนื่องจากแต่ละตัวนั้น พวกมันไม่มีเมือกหรือเลือดเลย ด้วยความสงสัย ทิดอ่ำจึงกราดไฟฉายไปรอบๆก็เห็นว่ามีรอยเท้ารอยหนึ่ง กำลังมุ่งหน้าไปทางทิศหนองน้ำ สองสหายจึงชวนกันตามไป เพราะอยากรู้ว่าใครกัน ที่อุตริมาทำเช่นนี้ ทิดอ่ำกับทิดแช่มเดินตามรอยเท้ากระทั่งมาถึงหนองน้ำ ทั้งสองกวาดสายตามองไปรอบๆหนองน้ำ พลันนั้นสายตาก็ไปเจอเข้ากับแสงวูบวาบบางอย่าง ที่อยู่หลังพุ่มไม้ริมหนองน้ำ ซึ่งห่างออกไปเบื้องหน้าไม่ไกลนัก สองสหายก้าวเดินตรงเข้าไปหาแสงไฟนั่น อย่างระมัดระวัง ยิ่งเดินเข้าไปทั้งสองก็ยิ่งได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วมา มันเป็นเสียงจวบจวบ คล้ายกับมีใครหรือตัวอะไรกำลังดูดกินบางอย่าง ทั้งสองเดินเข้าไปใกล้ ก็ยิ่งเห็นแสงวูบวาบสีส้มอมเขียวอย่างถนัดขึ้น กระทั่งพ้นจากพุ่มไม้เตี้ยๆที่บดบัง ทิดอ่ำกับทิดแช่มก็เจอเข้ากับร่างเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครบางคน ที่กำลังนั่งหันหลังทำอะไรบางอย่างอยู่ นั่นใครวะไอ้อ่ำ ทิดแช่มเอ่ยกระซิบถาม ไม่รู้เหมือนกันวะ ทิดอ่ำตอบพลางก็ขยับเท้าเดินเข้าไปใกล้ๆจากนั้นก็ร้องถามบุคคลปริศนาขึ้น เฮ้ยนั่นใครอะ บุคคลปริศนาได้ยินก็หยุดชะงักกิริยาอาการที่กำลังกระทำอยู่ จากนั้นก็หันขวับกลับมามองคนทั้งสองอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ผิดวิสัยกับมนุษย์ เท่านั้นเองสองสหายที่ปะเข้ากับใบหน้าบุคคลปริศนา ถึงแม้จะมองไม่ชัดนัก เนื่องจากแสงสว่างที่ใบหน้าประเดี๋ยววูบประเดี๋ยวติดขึ้นมา แต่นั่น ยังไม่เท่ากับดวงหน้าที่เหี่ยวย่นผิดมนุษย์ เห็นเข้าเช่นนั้นทั้งสองต่างก็ผวาร้องลั่นแทบจะพร้อมกัน ผีหลอก ไอ้อำไปเถอะวิ่ง ทิดอ่ำกับทิดแช่ม ต่างคนก็ต่างวิ่งกันอย่างสุดกำลัง ตะข้องที่ใส่กบและฉมวกแทงปลาก็โยนทิ้งไปอย่างไม่ใยดี สิ่งเดียวที่ทั้งสองคิดตอนนี้ คือเอาตัวรอดจากที่นั่น ต่างก็พากันวิ่งสับตีนร้องแหกปากกันโหวกเวกลั่นทุ่ง ชนิดไม่เหลียวหลังกลับเข้าหมู่บ้าน เสียงของทั้งสองนั้น ทำเอาเหล่าชาวบ้านที่กำลังนอนหลับอุตุอยู่ในผ้าห่ม ต่างก็ผวาตื่นเปิดประตูหน้าต่างออกมาดู เฮ้ยอะไรกันไอ้พวกนี้ แหกปากกลางค่ำกลางคืนเจอผีมาหรือไงวะ เสียงผู้ใหญ่คำก้อนร้องขึ้น พลางก็สาวเท้าลงจากเรือนไปทางไอ้สองคนนั้น ที่มันวิ่งตารีตาเหลือกมา อ้าวเฮ้ยไอ้อำไอ้แชมป์ หนีอะไรกันมาวะเฮ้ย ผู้ใหญ่คำก้อนว่าพลางก็หันไปบอกชาวบ้าน ให้ช่วยกันจับมันทั้งสองที่มีอาการสติหลุดไว้ นานโขทีเดียว กว่าจะจับทั้งสองให้สงบสติลงได้ ที่นี่บอกได้หรือยังว่าเองสองคนหนี้อะไรกันมา ทิดอ่ำที่พอตั้งสติได้ก็เล่าให้ฟัง พวกฉันเจอผีเจ้าพ่อผู้ใหญ่ ผีอะไรก็ไม่รู้ น่าเกลียดน่ากลัว มันกำลังนั่งจับกบจับปลากินที่ข้างหนอง อีกอย่างนะพ่อผู้ใหญ่ ไอ้ผีตัวเนี้ย มันยังมีไฟออกมาจากจมูกอีกด้วยนะ หา เอ็งว่าอะไรนะไอ้อ่ำ ผีมีไฟออกจากจมูกอย่างนั้นหรือ พวกเอ็งเจอผีโพงก็เห็นแล้วละ ชาวบ้านชายชราคนหนึ่งวัย80 เศษ ชื่อตาอินเอ่ยพูดขึ้น ทำเอาชาวบ้านหลายคนที่อยู่ตรงนั้นส่งเสียงฮือกันขึ้นแทบจะพร้อมกัน ผู้ใหญ่คำก้อนพยักหน้าเป็นเชิงครุ่นคิด แล้วหันกลับไปถามทิดอ่ำและทิดแช่ม เอ็งสองคนน่ะเห็นหน้ามันชัดไหม แล้วรู้ไหมว่าหน้าตาน่ะมันคล้ายๆกับใครในหมู่บ้านเรา สองสหายก็ส่ายหน้า ผมดูหน้ามันไม่ชัดครับผู้ใหญ่ แค่เห็นแวบแรกก็วิ่งกระเจิงกันมาที่นี่แล้วอะ ว่าแต่พวกผมจะโดนมันฆ่าหรือเปล่าผู้ใหญ่ ทิดแช่มว่า คงไม่หรอก พวกเอ็งอย่าเพิ่งตื่นกลัวกันไปเลย เพราะถ้าเอ็งไม่ได้ทำอะไรผีโพง มันก็ไม่ตามมาทำอะไรเอ็งหรอก ผู้ใหญ่คำก้อนบอก ก่อนจะหันไปบอกให้ชาวบ้านแยกย้ายกันกลับเรือน รวมถึงสองสหายนั่นด้วย เพราะยามนี้ก็ดึกมากแล้ว ชั่วโมงต่อมาณบ้านของทิดแช่ม ซึ่งในตอนนั้นหลังจากที่กลับมาถึงบ้านของตน เขาก็นอนขดตัว ด้วยอาการหวาดผวาอยู่ภายใต้ผ้าห่ม ซึ่งทิดแช่มนั้นอยู่ตัวคนเดียว เนื่องจากพ่อแม่เสียไปหมดแล้ว ระหว่างที่นอนผวาอยู่นั้น ทิดแช่มก็ต้องตกใจผวาสุดตัวดีดผึ่งขึ้นจากที่นอน เพราะมันมีเสียงดังคล้ายกับวัตถุบางอย่าง พุ่งลอยแหวกอากาศคาบหลังคาบ้านของตนไป พร้อมกันนั้นก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าเดินไปรอบๆบ้าน ซ้ำยังมีเสียงเรียกชื่อของเขาดังแว่วมาเป็นระยะ นั่นเองทิดแช่มที่นั่งผวากอดเข่าอยู่ในบ้านนั้นก็ผุดลุกขึ้นหมายจะเปิดหน้าต่างกระโดดหนีออกจากบ้านไปหาทิดอ่ำผู้เป็นสหาย ทว่าเมื่อเปิดหน้าต่างออกไปนั้น เขาก็ต้องผวาถอยหลังตาเหลือกลาน เมื่อภาพที่เห็นตรงหน้านั้น คือใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวของอมนุษย์ ที่มีแสงไฟออกมาจากโพรงจมูกโผล่หน้ามาประจันหน้าตรงหน้าต่าง ทิดแช่มผวาถอยหลังไปนั่งอ้าปากค้างไม่มีเสียงร้องอยู่ที่ผนังบ้านด้วยอาการตกใจ ก่อนจะช็อกตาตั้งและแน่นิ่งไปเพราะความกลัว รุ่งเช้าวันต่อมา ทิดอ่ำที่รีบมาหาทิดแช่มแต่เช้าเพื่อจะชวนไปรดน้ำมนต์ที่วัด และขอของขลังจากหลวงพ่อ เมื่อมาถึงบ้านของผู้เป็นสหาย ก็พบว่าบ้านมีแต่ความเงียบ ทิดอ่ำจึงเดินขึ้นไปบนเรือนแล้วก็ร้องเรียกทิดแช่ม เฮ้ยไอ้แช่ม เอ็งยังไม่ตื่นหรอวะ ตะวันสายโด่งแล้วนะโว้ย สิ้นเสียงทิดอ่ำ ภายในบ้านของทิดแช่มก็มีแต่ความเงียบ มันสร้างความฉงนให้เขายิ่งนัก เขาจึงร้องเรียกไปอีกหลายครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ ครั้นจะเปิดประตูเข้าไป ก็พบว่ามันถูกล็อกจากด้านใน ทิดอ่ำเห็นท่าไม่ดี จึงกระแทกประตูไปหลายครั้งจนมันเปิดออก ภาพที่เห็นภายในเรือนไม้เล็กๆหลังนั้น ทำเอาทิดอ่ำผวาหงายหลังและก็ร้องลั่นตาเหลือก เมื่อพบเข้ากับศพทิดแช่มผู้เป็นสหาย ที่นอนตายอย่างอนาถ ช่วงท้องถูกฉีกเป็นแผลเวอะหวะอย่างน่าสยอง ทิดอ่ำร้องขึ้นสุดเสียงพร้อมกับวิ่งลงจากเรือนแหกปากไปทางบ้านผู้ใหญ่คำก้อน พร้อมกับแจ้งข่าวการตายของทิดแช่มให้แกทราบณบ้านของทิดแช่ม คลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่มาดูศพ ผู้ใหญ่คำก้อนเดินตามชายฉกรรจ์ที่หามศพทิดแช่มลงมาจากเรือนด้วยหน้าตาที่สีหน้าบ่งบอกถึงความวิตกก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เมื่อคืนไอ้แช่มน่ะมันคงเห็นหน้าไอ้ผีโพงชัดๆแน่นอน ไม่อย่างนั้นมันคงไม่มาตามข้าแบบนี้หรอก แล้วผมล่ะผู้ใหญ่ มันจะมาตามฆ่าผมไหมล่ะ ทิดอ่ำเอ่ยขึ้นด้วยอาการหน้าซีด ไม่หรอก ถ้าเอ็งได้เห็นหน้ามันชัดๆแบบที่ไอ้แช่มมันเห็น ป่านเนี้ยเอ็งไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หรอกวะ เพราะว่าใครก็ตามที่เห็นหน้าไอ้ผีโพง ไอ้ผีโพงมันจะต้องตามฆ่า เพราะว่าใครก็ตามที่เห็นหน้ามันแล้ว ภายใน3 วัน ผีโพงมันจะตาย เว้นแต่ว่ามันจะสามารถฆ่าคนที่เห็นหน้ามันตายเท่านั้น ไอ้ผีโพงมันถึงจะมีชีวิตอยู่ต่อ ผู้ใหญ่คำก้อนบอก แล้วเราจะทำยังไงต่อไปล่ะผู้ใหญ่ หมู่บ้านของพวกเรามีผีโพงเกิดขึ้นแล้ว แถมมันยังฆ่าคนอีกต่างหาก ลองมาได้กินคนแบบนี้แล้วล่ะก็ ต่อไปก็ต้องมีอีกราย ลูกบ้านคนหนึ่งโพล่งขึ้น เรื่องนี้ข้าไม่ปล่อยแน่ ข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นใคร ว่าแล้วก็หันไปมองทางทิดอ่ำด้วยสายตาชนิดหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันนำศพของทิดแช่มไปฝังไว้ที่ป่าช้าก่อน จัดการเรื่องผีโพงได้แล้วค่อยขุดขึ้นมาเผา ณ บ้านผู้ใหญ่คำก้อน ซึ่งตอนนี้ทิดอ่ำกับตาอิน ได้มานั่งปรึกษาหารือกัน ว่าใครในหมู่บ้านที่เป็นผีโพง โดยให้ทิดอ่ำพยายามนึกให้ออก ว่าหน้าตาของผีโพงตนนั้น หน้าตาละไม้คล้ายกับใคร แต่ทิดอ่ำก็ยืนยันอย่างเดียวว่าไม่รู้ เพราะเขาเห็นหน้ามันไม่ชัดจริงๆ เฮ้ย ถ้าไม่รู้ว่าใครก็คงจะยากจะเริ่มค้นหาแล้วล่ะ ผู้ใหญ่เอ่ยอย่างอ่อนใจ ตาอินที่นั่งครุ่นคิดอยู่นานก็เอ่ยขึ้นว่า ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะผู้ใหญ่ วิธีไหนหรือตาอิน ผู้ใหญ่คำก้อนเหลือบมองอย่างสนใจ ก็ให้ไอ้อ่ำไปป่าวประกาศว่าเห็นหน้าผีโพงไงล่ะ ตาอินว่า ประโยคนั้นทำเอาทิดอ่ำหน้าซีดไปชั่วขณะหนึ่ง ถ้าให้ผมไปพูดแบบนั้นน่ะ ผีโพงมันไม่ตามมาฆ่าผมหรือตาอิน ทิดอ่ำพูดขึ้น ไม่ต้องห่วงข้อนั้นหรอกไอ้อ่ำ มันตามฆ่าเองแน่ แม้จะเสี่ยงแต่ต้องทำเพื่อล่อมันออกมา แล้วให้ผู้ใหญ่กับคนอื่นๆดักรอดูว่ามันเป็นใครไงล่ะ หรือว่าเองไม่อยากจะแก้แค้นให้ไอ้แช่มเพื่อนเองวะ ตาอินบอก ทิดอ่ำทำหน้าครุ่นคิดอย่างวิตกอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตอบตกลงออกมา จากนั้นก็เริ่มทำตามแผน โดยที่ทิดอ่ำและชาวบ้านที่รู้แผนและไว้ใจได้ ออกไปทำตามที่ตกลงกัน เพียงแค่ไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ ข่าวที่ว่าทิดอ่ำเห็นหน้าผีโพรง ว่าเป็นใครนั้น ก็ลือกระฉ่อนทั่วหมู่บ้าน ลามเข้าไปถึงยันวัด คืนนั้นพอตกค่ำย่ำเย็น ทิดอ่ำก็ให้คนที่บ้านของตนไปนอนที่บ้านผู้ใหญ่ ส่วนตนจะนอนอยู่ที่บ้านเพียงคนเดียว เผื่อว่าคืนนี้ไอ้ผีโพงมันจะตามมาจัดการเขาอย่างที่ว่าจริงๆ ส่วนผู้ใหญ่ทองอินกับชาวบ้านที่ใจถึงออกมารวมตัวกันล่าผีโพง ก็กระจายตัวกันออกไปซุ่มอยู่ตามบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ใกล้กับทิดอ่ำ สายฝนเริ่มโปรยลงมาปรอยๆแล้ว พร้อมกับสายลมเย็นที่โบกพัดมาเอื่อยๆบรรยากาศทั่วทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบสงัด ทิดอ่ำนอนตัวสั่น กอดปืนแก๊ปอยู่ภายใต้ผ้าห่ม หูคอยเงี่ยฟังสิ่งที่ผิดปกติที่เข้ามาใกล้ตัวเรือน บางครั้งหมาอีดำที่นอนอยู่ใต้ถุนมันขยับตัวครางหงิงๆตามประสามัน ก็เล่นเอาทิดอ่ำผวาอยู่บ่อยครั้ง จากหัวค่ำล่วงไปจนจะเข้ายามดึก ทุกอย่างยังอยู่ในเหตุการณ์ปกติ ชาวบ้านหลายคนในคณะล่าผีโพงก็เกิดอาการง่วงเหงาหาวนอน บางก็ทำท่าจะถอดใจ แต่แล้วจังหวะนั้น หมาอีดำที่นอนอยู่ใต้ถุนเรือนของทิดอ่ำมันก็ทะลึ่งลุกพรวดออกจากใต้ถุน วิ่งปรือหายไปในความมืดที่ไหนก็ไม่รู้ ราวกับว่ามันตกใจกลัวอะไรบางอย่าง ชาวบ้านที่แอบซุ่มดูอยู่นั้น ต่างก็รีบสะบัดหน้าไล่ความง่วงให้ออกไป และเพ่งสายตามองไปยังรอบๆทิศ เพื่อสิ่งแปลกปลอมหรือบุคคลใดก็แล้วแต่ที่โผล่มาพร้อมกับแสงไฟที่ปลายจมูก อีกด้านในความมืด ห่างออกไปจากเรือนทิดอ่ำ จุดที่ติดกับชายป่า ตรงนั้น ปรากฏเงาทะมึนมืด ความสูงขนาดเท่ากับคน เดินดุ่มๆฝ่าความมืดมาทางเรือนของทิดอ่ำ ภายใต้ความมืดมิดนั้น ดวงหน้าของบุคคลปริศนา บังเกิดแสงไฟสว่างวูบวาบ และก็หรี่ลงเป็นจังหวะ จนเมื่อบุคคลปริศนานั้นเข้ามาใกล้จนถึงในระยะที่มองเห็นได้ ทุกคนที่แอบซุ่มดูอยู่รวมถึงผู้ใหญ่คำก้อนกับตาอิน ต่างมองจับสายตาไปยังร่างบุคคลปริศนาที่มีดวงไฟประดับอยู่ใบหน้า นั่นละผีโพง ตาอินพึมพำขึ้นด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้ง ผีโพงตนนั้นค่อยเดินย่องลัดเลาะ มากระทั่งจนถึงเรือนของทิดอ่ำ ร่างที่มีไฟอยู่ปลายจมูกนั้น เดินค้อมตัว ลัดเลียบไปตามแนวเสาเรือน ในมือของอมนุษย์นามว่าผีโพงนั้นถือบางอย่างอยู่ มันถืออะไร ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถามออกมาอย่างแผ่วเบา นั่นการกล้วย มันจะโยนข้ามบ้านทิดอ่ำ เร็วเข้าช่วยกัน อย่าให้มันได้โยนข้ามบ้านทิดอ่ำได้เด็ดขาด ตาอินเอ่ยขึ้น เท่านั้นเองผู้ใหญ่คำก้อน ก็เปิดหน้าต่างบ้านหลังที่พวกแกแอบอยู่ออกไป แล้วก็ตวัดปืนขึ้นเล็งจับไปที่ร่างนั้น ครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกออกไป กระสุนปืนที่บรรจุลูกปลาย9 เม็ด พุ่งออกจากปากลำกล้องแล้วอัดเข้ากลางหลังของไอ้ผีโพรงอย่างจัง ส่งผลให้มันล้มคว่ำไปข้างหน้า แต่เพียงเสี้ยววินาทีนั้น มันก็ลุกพรวดขึ้นมา แล้วมองมาทางที่กระสุนปืนพุ่งมาใส่มัน ผู้ใหญ่คำก้อนรีบก้มตัวหลบก่อนที่มันจะเห็นหน้า แล้วแนบสายตามองผ่านไม้กระดานฝาเรือน แกก็ต้องตาเบิกโพลงไปพร้อมๆกับคนอื่นๆเมื่อเห็นประจักษ์ชัด ว่าใบหน้าของผีโพงนั้นคือใคร เฒ่าจัน ผู้ใหญ่คำก้อนอุทานออกมา และนั่นเอง จึงทำให้ความคิดหนึ่งของผู้ใหญ่คำก้อนนึกย้อนขึ้นมาได้ ตาจัน ตาเฒ่าที่เมื่อครั้งอดีตเคยเป็นหมอยาสมุนไพร นักเล่นว่านและอาคม พอแก่เฒ่าก็วางมือลง แต่สิ่งหนึ่งที่แกยังคงทำก็คือการเลี้ยงว่าน และหนึ่งในว่านเหล่านั้น คงจะมีว่านโพง หรือว่านผีโพงอยู่ด้วยเป็นแน่ เมื่อว่านแก่วิชา ก็จึงถอดวิญญาณออกหากิน ผีโพงตนนั้นมองมาทางบ้านที่พวกผู้ใหญ่คำก้อนหลบอยู่ พลางก็ชะเง้อมองหาผู้ที่ยิงมัน ด้านหนึ่งทิดอ่ำที่ตั้งสติได้ หลังจากเสียงปืนสงบลง ก็มองลอดรอยแตกของฝากระดานออกไป เห็นเงาร่างร่างหนึ่งยืนหันหลังอยู่ เห็นแวบแรกก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือผีโพง ทิดอ่ำที่ตอนนี้เริ่มเดือดดาลเพราะความโกรธที่มันฆ่าทิดแช่มสหายของเขา จึงลุกขึ้นเปิดหน้าต่าง แล้วตวัดปืนแก๊ป เล็งไปทางผีร้าย ครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกออกไปทันที เสียงทุ้มของปืนแก๊ปดังสนั่น พร้อมกับควันปืนสีขาวพวยพุ่งออกมา ร่างผีโพงสะดุ้งเพียงเล็กน้อย ก่อนจะหันขวับมาทางทิดอ่ำและนั่นเองครั้งแรกที่ทิดอ่ำเห็นหน้าผีโพงได้อย่างถนัดชัดตา ตาจัน ทิดอ่ำอุทานออกมาอย่างแผ่วเบา และแวบหนึ่ง ความจำหนึ่งก็ได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าต่อๆกันมา ว่าถ้าอยากให้ผีโพงตาย ให้ร้องเรียกชื่อมันดังๆเท่านั้นแหละ ทิดอ่ำก็ตะโกนขึ้นสุดเสียง ตาจันเป็นผีโพง สิ้นประโยคผีโพงตนนั้นก็ร้องขึ้นอย่างเดือดดาล ก่อนจะวิ่งหลบหนีหายเข้าไปในความมืดของแนวป่าอย่างทิศที่มันวิ่งมา ทิดอ่ำหมายจะกระโดดเรือนวิ่งตาม แต่ผู้ใหญ่คำก้อนกับตาอินร้องห้ามไว้เสียก่อน ไอ้อ่ำอย่าตาม ทำไมล่ะผู้ใหญ่ ข้าจะตามไปจัดการมันไม่ดีกว่าเหรอ ทิดอ่ำร้องบอก ตามมันไปตอนนี้มีแต่จะเอาตัวไปตายเท่านั้นหรอวะไอ้อ่ำรอดูพรุ่งนี้เช้า เอ็งได้ร้องเรียกชื่อมันแล้ว ยังไงมันก็ต้องตายก่อนอาทิตย์ขึ้นแน่นอน ตาอินร้องบอก หลังจากเหตุการณ์ระทึกผ่านไป เหล่าชาวคณะล่าผีโพงก็ไม่มีใครกล้าแยกย้ายกันกลับเลยแม้แต่คนเดียว เพราะกลัวผีโพงไปดักเล่นงานที่บ้าน จึงพากันลงนั่งก่อกองไฟรวมกันที่หน้าเรือนทิดอ่ำ เม็ดฝนที่ปล่อยลงมานั้นเริ่มแรงขึ้นในช่วงดึก แต่กระนั้นก็ไม่มีใครกล้าหลบไปที่ไหน กระทั่งรุ่งเช้าตะวันขึ้น เม็ดฝนเริ่มซาลงแล้ว ผู้ใหญ่คำก้อนกับคณะต่างพากันเร่งสาวเท้าไปที่บ้านของตาจัน ที่ปลูกอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ไปทางชายป่าด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน เมื่อไปถึงเรือนของตาจัน บรรยากาศภายในบริเวณบ้านของตาจันนั้น เต็มไปด้วยเหล่าบรรดาต้นว่านหลายชนิด แต่ไม่อยู่ว่านกลุ่มหนึ่งที่สะดุดตาที่สุด คือต้นที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่มเตี้ย ใบคล้ายกับใบบัว มีสีเขียวแกมน้ำเงิน ท้องใบนั้นมีสีแดงคล้ายเลือดสด และหนึ่งในนั้นอยู่ในสภาพเหี่ยวเฉา ผิดแผกไปจากต้นอื่นๆว่านโพง ตาอินเอ่ยขึ้น ว่านโพงเป็นแบบนี้หรือตาอิน ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถาม ใช่ นี่แหละว่านโพง และไอ้ต้นที่เหี่ยวตายนั่นละ่ะ มันคงแก่จัดจนมีอาถรรพ์เข้าร่างตาจัน พอมีใครรู้ว่ามันเป็นใครแล้วเรียกชื่อมันมันจึงตาย ตาอินว่า งั้นก็แสดงว่าตอนนี้ตาจันตายแล้วนะสิ ทิดอ่ำโพล่งขึ้น ตาอินตอบสั้นๆ จากนั้นก็มุ่งตรงขึ้นไปบนเรือนไม้หลังเตี้ยของตาจัน เมื่อขึ้นไปถึงแล้ว ผู้ใหญ่คำก้อนก็ค่อยๆเปิดแง้มประตูเรือนออกมาอย่างช้าๆ เมื่อประตูเปิดอ้าออกจนสุด เท่านั้นแหละ กลิ่นอับๆภายในเรือนหลังน้อยก็โชยออกมา และนั่น คนทั้งหมดก็เห็นร่างอันผอมเกร็ง นอนเหยียดยาวอยู่ในเรือนไม้หลังน้อย ผู้ใหญ่คำก้อนเป็นคนแรกที่เข้าไปตรวจดูศพ ร่างของตาจันที่นอนเปลือยท่อนบน มีร่องรอยช้ำเป็นจ้ำแดงหลายแห่ง นั่นเอง มันเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ตาจันเป็นผีโพงจริงๆ เอายังไงดีต่อล่ะผู้ใหญ่ ทิดอ่ำเอ่ยถาม ก็คงต้องช่วยกันเอาศพตาจันไปเผาละวะ ผู้ใหญ่คำก้อนตอบ แล้วว่านผีโพงพวกนั้นล่ะผู้ใหญ่ จะขุดมันขึ้นมาเผาทิ้งเลยไหมล่ะ ผมจะได้ขุดตอนนี้เลย ลูกบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ตาอินได้ยินเช่นนั้นก็ร้องห้ามไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุดมั่วๆไม่ได้นะ ว่านเหล่านี้มีอาถรรพ์ ขืนขุดแบบไม่ทำพิธีได้ชิบหายกันไปหมดแน่ แล้วจะทำยังไงล่ะตาอิน ลูกบ้านคนนั้นว่า เรื่องนี้ข้าจัดการเอง เอ็งวิ่งไปขอน้ำมนต์ที่วัดมาเยอะๆนะ สิ้นคำบอกของตาอิน ลูกบ้านคนนั้นก็วิ่งปรือไปที่วัดตามคำสั่ง ส่วนด้านนี้ก็คอยช่วยกันจัดการเรื่องศพของตาจันและแจ้งข่าวให้ชาวบ้านทุกคนได้รับรู้ ชั่วโมงต่อมา หลังจากที่จัดการศพของตาจันเรียบร้อยแล้ว ตาอินก็เริ่มทำพิธีขุดว่าน โดยอันดับแรกนั้นทำพิธีเสกน้ำมนต์ประพรมไปทั่วโคนต้นว่านทุกต้น จากนั้นตาอินก็ใช้มือตบดินที่ใกล้กอว่าน แล้วว่าคาถาเรียก โอมคุกคุก กูจะปลุกพระยาว่านให้ลุกก็ลุก กูจะปลุกพระยาว่านให้ตื่นก็ตื่น พระยาว่านหนีไปที่อื่นให้แล่นมาหากูทีเนอ มาฮอดแล้ว พลันฟ้าวตื่น อมมาสหับ คงทน ตาอินต้องไล่คาถาบทนั้นปลุกว่านจนครบทุกต้น และนานโขเกือบค่ำทีเดียวกว่าจะครบ เพราะว่านที่ตาจันปลูกไว้นั้นมันมากมายเหลือเกิน เมื่อกระทำการปลูกว่านจนเสร็จแล้ว ตาอินก็ให้ชาวบ้านลงมือขุดขึ้นมาทันที โดยย้ำว่าห้ามใครแอบเก็บว่านเหล่านี้ไปเด็ดขาด โดยเฉพาะว่านผีโพรงที่มีอาถรรพ์ กระทั่งจวนค่ำทีเดียว การขุดว่านทุกต้นจึงสำเร็จลุล่วงลง แต่มันยังไม่จบเท่านั้น เพราะต้องทำพิธีเผาต่ออีก ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย เข่งที่บรรจุว่านถูกนำไปที่ป่าช้า และเช่นเดิม ตาอินก็เป็นคนที่ต้องทำพิธีสวดถอนอาถรรพ์และกระทำการเผา ไปพร้อมกับร่างของตาจันในค่ำวันนั้น ตอนนี้ไปหมู่บ้านของพวกเราคงไม่มีผีร้ายอีกแล้วแหละ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ขณะยืนมองแสงไฟกำลังแลบเลีย และหลังจากที่ทุกอย่างมอดไหม้ไป ชาวบ้านต่างก็แยกย้ายกันกลับเรือนใครเรือนมัน แต่ชาวบ้านที่นี่หารู้ไม่ว่า แต่ละมุมของที่ดินในเขตรั้วของบ้านทุกหลังคาเรือนนั้น ในมุมที่ไม่มีใครได้สังเกต มีพืชพุ่มเตี้ย ใบคล้ายกับใบบัว สีเขียวแก้มน้ำเงิน กำลังชูใบโบกสะบัดต้องกับสายลมและแสงจันทร์อยู่ และตกดึก เหล่าชาวบ้านทั้งหลายต่างก็อยู่ในห้วงนิทรา พืชประหลาดเหล่านั้นก็เกิดการเรืองแสงขึ้นมา พร้อมด้วยมีควันสีขาวพวยพุ่งออกมา และบังเกิดเงาประหลาดหลายสิบ พร้อมกับแสงไฟวูบวาบไปทั่วท้องทุ่ง ทั้งหมดนี้ มันเป็นฝีมือของตาจัน ที่แอบนำเอาว่านผีโพงไปปลูกไว้ในที่ดินของชาวบ้าน ทุกหลังคาเรือน ตั้งแต่คืนที่สองเกลอทิดอ่ำกับทิดแช่มไปเจอแกในร่างผีโพงในคืนนั้น